ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ แล้วข้าวจี่ก็นั่ง ชิวๆอยู่ข้างลำธารนะครับ รู้สึกชิลมากเป็นพิเศษนะครับ เท้าแช่น้ำ ไงบ้างครับ
เย็นสบายค่ะ
เย็นสบายสดชื่น
เราจะเล่นน้ำ
เครื่องดื่มของเราก็เป็น เลมอนโซดา สิงห์นะครับ พอเข้ามานะครับเราก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้เช็คอิน หลังบ่ายโมงนะครับก็เช็คเอาท์เที่ยงนะครับ ถึงจุดลงทะเบียนก็อยู่ ทางเข้าพอดีนะครับ จุดลงทะเบียนก็จะมีเครื่องดื่ม ขนมนมเนย พวกเครื่องใช้ขายนะครับ แล้วก็มีพัดลมให้เช่า มีหมูกระทะ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้เช่าแล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ สำหรับพัดลมที่นี่ครับก็มีให้เช่านะครับ ตัวใหญ่50 บาทตัวเล็ก40นะครับ แล้วก็ค่ามัดจำตัวละ100 บาทนะครับ ส่วนหมูกระทะชุดละ450นะครับเป็นชุดใหญ่ ทานได้4คนนะครับ ส่วนเตาจะเป็นเตาแบบนี้นะครับสำหรับใครที่จะปิ้งย่าง ก็มาเช่าได้นะครับ เตาชุดละ50 บาทนะครับ จะได้ถ่านถุงหนึ่งนะครับ ห้องน้ำก็จะมีโซนด้านหน้านะครับแยกชายหญิง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำข้างในครับ ห้องน้ำรู้สึกว่าจะสวยมากเลยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นอ่างล้างมือแบบคลาสสิกนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชายมีตุ่ม มีฝักบัวด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโถฉี่ผู้ชายนะครับ อ๋อเป็นแบบกระถางนะครับแบบทรงคลาสสิก วันนี้คนเยอะมากนะครับเป็นวัน ที่15นะครับเป็นวันช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ มาดูโซนจุดแรกนะครับโอ้ ชิวๆเลยนะครับตั้ง โต๊ะกินกลางน้ำเลยนะครับ แล้วก็มีแพเปียกให้เล่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเกาะนะครับ กางได้หลายเต็นท์เลยนะครับหมายเกาะ สำหรับลานจอดรถนะครับก็จะเป็น ร่มไผ่นะครับ ก็จอดได้หลายคันนะครับ แต่ก็ระวังชนกอไผ่หน่อยนะครับบางทีมันมีตอ ยื่นออกมานะครับแบบนี้นะครับ ส่วนรถของเราก็จอดตรงนี้นะครับ แล้วโซนด้านในสุดก็จะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ โซนนี้มีห้องน้ำ อย่างละ2ห้องนะครับเป็นห้องชายหญิง แล้วก็อ่างล้างจาน3จุดนะครับ ตรงนี้เป็นโซนสุดท้ายนะครับ โซนเถาวัลย์ยักษ์นะครับ ตรงนี้จะร่มรื่นหน่อยนะครับ แล้วก็สุดตรงจุดนั้นพอดีครับ ตรงจะแดดหน่อย แต่ของเราพิเศษครับ อยู่กลางเกาะเลยนะครับ ตอนนี้นางทำอะไรไปดูก่อนนะครับ ไปดูกัน ทำอะไรอยู่ครับ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เผ็ด
เผ็ด กินอะไรถึงเผ็ด กินส้มตำนะครับ หมดแล้วนะครับ เผ็ดเลยครับนี้ ได้เวลาเล่นน้ำยัง
เดี๋ยว
รอครับ รอหายเผ็ดก่อนนะครับ
เป็นบักขาทน อันนี้คือปลาที่เราตกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารกันนะคะ
เดินเลย เดินตามมา เธอ ทำอะไรครับ
โพสเฟซค่ะ
โพสเฟซบุ๊กนะครับ นั่งชิวๆนะครับ ที่ข้างลำธาร
กินไหมคะ ระวังปิงกัดหำนะ
อะไรนะครับ
ระวังปิงกัดหำ
ไม่มีหำให้กัดครับ ตรงนี้น้ำไม่ลึกนะครับ ประมาณ
ไม่อยากไปตรงนู้นตรงนู้นมีปิง
ไม่มี
เฮ้ยลุง
ลุงไหนลุง
ลุง
ฉันยังไม่เห็น
นั่นไงลุงเธอเห็นหางลุงไหมนั่นนั่นนี่
ลุงตู้ ลุงตู้
ข้างบ้าน ก็นั่นล่ะ
กลัวลุงครับไม่ชอบลุง อุ้ยนี่ไงเธอลูกอะไรเนี่ย เห็นไหม
เหมือนนั่นมากันนั่นน่ะ อะไรข้าวๆนะ
เหมือนฟักข้าว
เออ
ลูกอะไรก็ไม่รู้ครับ เหลือง เหลืองอ๋อยเลย รู้สึกว่าจะเป็นเครือเนาะ เดี๋ยวเก็บผักกูดนะครับมียอดผักกูดไหมไปดู
มันมีอยู่มันละอันนี้หมดแล้ว
เขาเก็บไปหมดแล้ว
ไม่มันมีอยู่มันไม่เยอะ
นี่ครับผักกูดข้างริมธารนะครับ ผักเยอะมากครับ มะเขือพวง มะเขือเทศก็มี อันนี้คือลูกมะเดื่อ
ฟักข้าวเลยนะ ผมอยู่อันเนี้ย
ชอบ
ผมอยู่อันไหนนะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่เรารอคอยแล้วนะครับ หมูกระทะ
อันนี้มีเมนู
หมากระทุหมูกระทะ แล้วก็
ปลาอบสมุนไพรค่ะ
ปลาอบสมุนไพรนะครับ
หมูกระทะเราสั่งจากทางรีสอร์ทนะคะได้เยอะมากค่ะ
สีสวยมากครับ
450 บาท
420
แถมน้ำโค้กขวดเล็กขวดหนึ่งถือว่าได้เยอะนะคะเยอะกว่าที่อื่น
ได้เยอะมากครับหมูกระทะที่นี่ ก็กินชิวๆนะครับข้างลำธารนะครับ น้ำใสไหลเย็นแต่ไม่เห็นตัวปลาครับไม่มี
หมดแล้วไง
แล้วก็ย่างกุ้งนะครับ
กลางวันเสร็จ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
ไหนปลาของเรา
ปลายังไม่ได้กินแล้วค่ะ อร่อยเนื้อย่างสงสัยปลาจะได้กินพรุ่งนี้ อร่อยมาก มันนัวมากมันแบบ เครื่องมันเข้าไป พอเราอบไว้อบหรือปล่อยไว้แล้วเหมือนมันระอุแล้วน้ำมันก็ ฟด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 อยู่ในเนื้อปลาแล้วมันก็ซึมเข้าแบบดีมาก
หอมไปกี่เต็นท์ครับ
ฮะ
มันหอมฟุ้งไปกี่เต็นท์
หอมตั้งแต่ ถึงปากซอยอะค่ะ
ปากซอยเหรอ ก็ได้เวลาเข้านอนแล้วครับ ก็ นอนฟังเสียงน้ำตกวนไปนะครับ แล้วก็กบภูเขาร้องครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้น่าจะ7 โมงกว่าๆนะครับ เมื่อคืนก็อากาศ เย็นสบายเลยนะครับ ตี 3ตี 4ต้องมาลุกปิดพัดลม ตอนนี้อาหารเช้าก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ไข่น้ำ
ไข่น้ำ ไข่น้ำมาจากไหน
เอามาจาก เมนูหมูกระทะที่เหลือเมื่อวาน
เมนูหมูกระทะ
แล้วก็ปลา
ปลาตัวใหญ่มากเรากินไม่หมด
อบเมื่อวาน ไม่หมดเพราะว่าเมื่อวานเรากินหมูกระทะด้วยไง
หมูกระทะ
แล้วก็กุ้งเผา
ชุดใหญ่ เลยกินไม่หมด ปลาเลยเหลือ
แต่หมูกระทะยังเหลือ มันเยอะมาก
ครับตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาล่ำลาเกาะสวรรค์แล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับเลยนะครับ มาเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ